ราม และก็วันศุกร์ครับรายการเพชรรามา นะครับพบกับครอบครัวสอนรามเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าครับพี่น้อง ทางช่องสามเหมือนกันนะครับ
พอบา พอเราก็มาก่อน
อย่าลืมครับคืนวันที่สิบเอ็ดวัด วัดบึงแดงครับพี่น้อง ท่าเรือพบกับสอนรามครับพี่น้อง
กูสุริยะราชัน การที่มึงเสด็จพ่อศรีวิเชียรที่จะยกกองทัพมาวันนี้กูจะมายึดบัลลังก์ของหลวงกลับคืนให้กับเสด็จพ่อของกู
ดูลักษณะแล้วยังเด็กอยู่แท้ๆไม่น่าเอาชีวิตไปทิ้งกลางสนามรบถ้าหากอยากตายแล้วก็ กูพ่อข้าม
ระวังตัวนะพวกท่าน
อ้าวเฮ้ย นี่ครับ เฝ้ามาความสึกด้วยความน้อยใจครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ เออ ฟันแทงไว้เลยครับ ครับ
เฮ้ย
หวังจะเอาชีวิตเสมาครับเนี่ย
เสมา
บอกไม่ให้ตามมาครับเนี่ย
เสมา
การดื้อรั้นมันจะพาให้เจ็บตัวครับ
เสมา
เฮ้ย เอาละ
โถ่
เอาเดี๋ยวรอเดี๋ยวครับกางเกงจะหลุดครับเออครับเหมือนพักยกเลยครับหายากครับ
ให้กูช่วยอะไรไหม
เออ
ทุเรศจริงๆ
เออ
ช่วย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 หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาไว้ข้าไปดูตอนอยู่ห้องหญิง
เอา เฮ้ย
ลิเกบ้าอะไรมาแก้ผ้าหน้าโลก อย่าไปทำมันมากเดี๋ยวก็บองมัน
เอ้ย
กูหมดเก่งมากเลยที เสมา
หวงเจ้าชีวิต เนี่ยครับราชครูครับ มาไม่ทันตายแน่เสมาครับ
ขอได้ชาฟาบาท พระองค์กำลังจะลงดาบ ข้าเจ้าเสมาลูกชายของกระหม่อม ขอเดชะ มันเป็นด้วยเรื่องอะไรกันหรือพระเจ้าค่ะ
ปะโถ นี่เขาจะฆ่ากันตายห่าแกไปอยู่ไหนไหมเนี่ย ไอ้ตัวนึงตัวนึงมึงไปไหนกันมาเนี่ยฮะ
เหรอ
มึงเคยสนใจกันบ้างไหมฮะฮะ ไม่รู้อ่ะเขาจะฆ่ากันตายแล้วเนี่ย
เหรอ
จะฆ่าลูกเต้าไม่ได้รู้เรื่องเลย
เหรอ
ทีหลังหัดนั่งดูบ้างข้างท้องข้างฉากวันเกย์เขาเล่นไปถึงไหนแล้ว
รู้ดี
ไม่ใช่ว่าเอะอะจ้องจะไปนู่นจะไปนี่เล่นยุทธยาได้เลยพวกมึงอะ คือเรื่องเรื่องเนี่ย ลาตีเนี่ยเขาเป็นเมียเสมามาก่อนแล้วพอ ชัดเจนไหม ลุกดิที่หาเจ็บหนีกันดิ
ไม่ได้ใช้ให้พูด อยากจะพูด ไม่ใช่เรื่องเลย
ขอเดชะ เมื่อเรื่องอะไรกันหรือพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ปะถู นี่แกเป็นคนไหมเนี่ย พูดไปแกยังไม่เข้าใจอีกไง
มันเรื่องอะไร
ต้องให้ตะโคกหรือยังไง
เพิ่งมาเนี่ย
ก็พูดไปแล้วว่าเตะมาลาตีจะเป็นผัวเมียกันมาก่อนแล้ว
เข้าซองซะด้วย
ราชครู
พูดสับประตูมาก่อน
ไอ้เสมามันไม่เคารพนับถือข้าพเจ้าเหมือนแต่ก่อนแล้ว และที่สำคัญตอนนี้ พระสุริยราชัน ก็ได้ตัดขาดจากการเป็นเพื่อนกับเสมามาแล้วด้วย แต่จงไว้ชีวิตมัน เพราะเห็นแก่หน้าของท่าน พระสุริยราชันจะยกกองทัพไปต่อ และถ้าใครหน้าหนัง ยังตามไปช่วยเหลืออีกแล้วก็ ไอ้สุริยราชัน จะตัดหัวมันโดยไม่บังคับให้ขอร้องเลย ไป
ไปนะ
ครับสร้างความเสียใจกับสำหรับ เดี๋ยวดูรางวัลในด้านนี้ครับหน้าเวทีได้ครับ เวลานี้ครับ
พี่เสมา เป็นอะไรอะพี่ แกจะเสียใจไปทำไม นี่พระองค์ไม่ให้ไปนะดีเลยพี่ไม่ต้องไปพี่อะเอาเมียพี่กลับบ้านไปก่อนแล้วพี่มาหาฉันเดี๋ยวฉันพาเที่ยว
เฮ้ย
เออเดี๋ยวพาไปเที่ยว
พูดอะไรอ่ะฮะ
ยุทธยาด้วย เฮ้ยพี่ยุทธยานะอ่ะไอ้พูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
ทำไมอ่ะ
เสมาเนี่ยมีเมียอยู่แล้วแล้วเมียมันก็อยู่นี่ด้วยเองพูดอะไรเนี่ย เกรงใจเมียมันบ้าง
ก็หวังดีไง หวังดี
ไม่ต้องหวังดิ
ทำไมอ่ะ พ่อมีอะไรเนี่ย
เห็นหัวสวยไหม
ครับแสดงว่ารู้กันครับเอ ชมการแสดงกันต่อ